เจอน้องเขานั่ง อยู่ใต้อาคารโรงเรียนแล้วก็มีแผลผุพองเต็มไปหมดเขาแจ้งมาว่าน้องโดนน้ำร้อนลวกเฉยๆเพราะว่าตอนที่ปล่อยน้องลงมาแผลมันยังไม่เยอะน่าจะดูเหล็กดูไอ้เด็กให้ดีกว่านี้และผิดชอบให้มากกว่านี้เห็นสภาพน้องนั่งอยู่ผมรับไม่ได้ ก็ประมาณตอนเที่ยงครับพอดีว่าเขาโทรมาแจ้ง แล้วก็ได้ขี่เขาไปโรงเรียน แล้วก็ไปเจอน้องเขานั่ง อยู่ใต้อาคารโรงเรียนแล้วก็มีแผลผุพองเต็มไปหมดหลังเท้าเต็มไปหมดเลยไม่มีเด็กนักเรียนเต็มเยอะเลย แต่ว่าไม่มีครูสักคนหนึ่งมีแต่เด็กนั่งล้อมแล้วก็น้องนั่งอยู่ตรงกลาง ไม่มีครับแล้วก็ไม่เจอครูแล้วครับผมไม่ ลูกคนโตพาไปหาคุณครูคุณครูอยู่ที่บนห้อง เขาแจ้งมาว่าน้องโดนน้ำร้อนลวกเฉยๆคือรู้มาแค่นั้นนึกว่าน่าจะไม่เยอะ เพื่อนของเขาไปซื้อมาม่าในโรงเรียน แล้วก็ ทำตกลงใส่เท้าน้องเขา ครับผมขึ้นไปถามแล้วครับเขาบอกว่าน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ทีแรก นะครับผมก็บอกแล้วว่า ได้ดูแผลตอนที่ว่าผมไปเจอไหมผมว่ามันปุกโพงเต็มหมดเพราะว่าตอนที่ปล่อยน้องลงมาแผลมันยังไม่เยอะ แล้วก็ผมก็ถามว่าแล้วทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล เขาบอกว่าก็ประสานผู้ปกครองมาแล้วผู้ปกครองมาไปรับ พาไปส่งโรงพยาบาลเอง แล้วก็ตอนนั้น ผมทำงานอยู่แล้วก็ลางานมาครึ่งวันฝนตกพามอเตอร์ไซค์มาผมก็พาเด็กมาโรงพยาบาลไม่ได้ ก็เลยโทรไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งให้มารับ เขาเข้ามาพูดว่า เขาก็รู้เท่าไม่ถึงการเขาเห็นนึกว่ามันไม่เยอะเลยแบบเนี้ย เลยเขาก็ปล่อยน้องออกมา อยากให้เขาออกมาแถลงขอโทษนะครับว่าที่ทำลงไปมันไม่ถูกต้องน่าจะดูเหล็กดูไอ้เด็กให้ดีกว่านี้และผิดชอบให้มากกว่านี้ มีครับเห็นน้องก็บอกว่ามีรุ่นพี่มาช่วยทายาให้แล้วก็ อีกสักแป๊บก็ครูพาไปทายาด้วยอีกรอบหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าไม่ ถึงจะน้อยหรือเยอะมันก็น่าจะถึงโรงพยาบาลก่อน ไม่ใช่รอให้ผู้ปกครองมารับ บางทีเหมือนกับว่าถ้าเราไปทำงานแบบนี้เราไม่ได้รับโทรศัพท์และน้องไม่นั่งรออยู่กี่โมงครับ เสียใจครับเสียใจ รับไม่ได้ครับ พอขี่รถเข้าไปถึงเห็นสภาพน้องนั่งอยู่ผมรับไม่ได้ หลังเท้าครับหลังเท้าคือทั้งหลังเท้าเต็มเลย เป็นแผลผุพองเป็นน้ำเป็นตุ่มใหญ่เลยครับเขาว่าให้พาไปหาหมอเฉพาะทางเด็กนะครับ ก็บอกว่านอนโรงพยาบาลครับแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่วัน เพราะเขาต้องดูแผลให้แบบ ดูให้ละเอียดเผื่อมันติดเชื้อติดอะไรก็ว่ามีครับเขาเอา ตังช่วยเหลือเฉพาะครูส่วนตัว 1,000 แต่ก็บอกว่าทางโรงเรียนยังไม่แน่ใจ แล้วก็เขาฝากพูดมากับคนรู้จักว่าให้ช่วยลบโพสต์ออก เพราะว่าตอนนี้ทางโรงเรียนมีคนโทรไปเยอะแล้ว
แต่ว่าคนที่คุณครูประจำชั้นมันพักเที่ยง เลยน้ำร้อนลวกก็ไม่ผุพองดีเห็นว่าเอาไปทำแผล
อ่าครับ
เอาไปทำแผลที่ห้องพยาบาลและโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ใช้เบตาดีนทาให้เด็ก
โอ้ครับ
มันก็ร้อนตอนนั้นยังไม่ผุพองเห็นว่านั้น
อ่าฮะ
ยังไม่ผุพองผมก็ถามครูประจำชั้นแล้วว่าทำไมไม่แจ้งหรือรายงานไปก่อนแค่ว่าเบิกแผลไม่มีเลยไม่พองเลยแต่ว่าผิวเด็กนั้นผิวกำพร้าหนังมันอ่อนนะเห็นว่า
อ่าฮะครับ
พอทักมันก็ผุพองขึ้นมาทีนี้ทุกคนก็ตกใจแล้วกันเนี่ยก็คิดว่าเหลือวิชาเดียวก็ให้สอบเห็นว่าประมาณนั้นที่ครูประจำชั้นรายงานมานะครับ
ครับ อ่าอ่าครับ
เพราะทุกเรื่องราวมันเกิดที่สังฆวิทย์ผมบอกทุกเรื่องราวแม้แต่ปวดท้องก็ต้องส่งโรงพยาบาล
อ่าครับ
ปวดหัวก็ต้องส่งโรงพยาบาลเพราะเราไม่ใช่แพทย์ไงแต่ไม่ส่งหมดครับท่านครับ ตอนนี้ผมไม่ส่งหมดทุกเรื่องราวแต่ตอนนี้หน้าว่าสอบแล้วก็เห็นว่าแผนเด็กไม่ร้องไม่ปวดไม่อดโกยอะไรทั้งหมดเลยนะครูก็ว่าคิดว่าเหลือวิชาแต่ผมประชุมผมจะย้ำทุกครั้งเลยว่าถ้าเกิดเหตุทุกเรื่องราวแจ้งผู้ปกครองและนำส่งโรงพยาบาลด่วน
อ่าฮะ ครับ
แต่เรื่องนี้น่าว่าเด็กก็ไม่ร้องและแผลก็ คงไม่แดงเยอะแล้วก็ไปทาเบตาดีนในวันนั้นแผลมันก็จะไม่ชัดแต่เด็กมันเห็นมาตอนหลังนะ
อ่าฮะ
ให้ลองติดตามไปดูรองแดงอยู่ช่วยดูแลอยู่นะครับประสานแพทย์ที่ดีที่สุดอยู่เห็นว่าแพทย์ศัลยกรรมเด็กกันอยู่ที่โรงพยาบาลตรังที่ดีที่สุดนะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ